วันนี้คุณผู้ชม ยี่สิบสาม มกราคมฤกษ์งามยามดีสมรสเท่าเทียมกฎหมายนี้ผ่านนะคะ ซึ่งก็มีคู่รักทั่วประเทศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คู่จูงมือกันมาจดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตตามกฎหมายค่ะ
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอคนอีกเป็นล้านหากันยังไม่เจอแต่ฉันจึงโชคดีที่ได้มีเธอข้างๆกัน
กลิ่นความรักอบอวลไปทั้งประเทศ วันแห่งการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ตามกฎหมายเกิดขึ้นแล้วนะคะ จุดใหญ่ก็คือสยามพารากอนนายกอิง วิดีโอคอลมาร่วมอวยพร คู่รัก สามร้อย คู่มาจากหลากหลายที่ มีสวิตเซอร์แลนด์เออก็มีแบบแสดงความยินดีกับคู่รักที่ถูกรับรองตามกฎหมาย หลังจากต่อสู้มายาวนานกว่า สอง ทศวรรษนะคะ คู่แรกเลยไปที่สำนักงานเขตบางรักหนุ่มไทยหนุ่มจีน โชว์หวาน เอ้ยเขาบอกหอมแก้ม อันนี้มันหอมซอกคอคุณนะ จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมหลังคบหากันมา สอง ปี เลือกแล้วว่าคนนี้จะดูแลกันไปตลอดชีวิตยินดีด้วยนะคะ ส่วนที่ศาลาว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่จัดใหญ่ค่ะ นี่มาแบบแต่งเต็ม ขบวนขันหมากคู่รักขนกันมาสร้างความประทับใจ แล้วมันก็ต้องมีพิธีให้ครบ มีแบบโยนช่อดอกไม้ นี่ ให้ผู้โชคดีได้สละโสดเป็นคนต่อไปนะคะ ลงใต้ไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ไม่น้อยหน้า จัดเต็มขบวนกลองยาวนางรำ ผ่านด่านประตูเงินประตูทองพิธีต้องครบนะคะ ท่านผู้ว่าสงขลาในอำเภอสงขลากั้นเอง ให้คู่รักโชว์หวานก่อนผ่านด่านขึ้นไป จดทะเบียนสมรสค่ะภาพรวมวันนี้คู่รักมาจดทะเบียนสมรสทั่วประเทศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่คู่
สวัสดิการราชการในฐานะคู่สมรสได้ฟ้อง
สสทันพรรคประชาชนหนึ่งในผู้ขับเคลื่อนกฎหมายสมรสเท่าเทียม
แทนคู่สมรสได้ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นไป
ดีใจที่ความรักเบ่งบานอย่างเท่าเทียมกันกลั้นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจไว้ไม่อยู่เลยค่ะ
โดยอัตโนมัตินะฮะ ก็ครูคิดว่ามันเป็นวันที่พวกเรายืน เอ้ยวันนี้สมรสเท่าเทียมเนี่ย มันมันเกิดขึ้นเพราะความรักของทุกคนจริงๆเนาะ ความรักที่ทุกคน วันนี้ได้ยิ้มแย้มหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยความรักอาจจะเกิดการสูญเสียนะคะ ครูแค่จะบอกว่า ทุกความรักมันสร้างความเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ